สวัสดีครับ พวกเรา Merry Cat ครับจากสาขาธุรกิจเพื่อสังคมคณะบริหารธุรกิจ
ครับโดยพวกเรานะครับเป็นแบรนด์ของใช้แมวจากผักตบชวานะครับที่ต้องการรักสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมครับ
สาขาธุรกิจเพื่อสังคมของเรานะครับชั้นปีที่4เนี่ยให้ทำ Project ครับเป็น Project จบก็ให้ทำธุรกิจนะครับที่โมเดลมันก็เป็นธุรกิจเพื่อสังคมเนาะก็คือการนำปัญหาทำให้เกิดรายได้เราก็เลยคิดว่าเราอาจจะเป็นส่วนเล็กๆที่สามารถช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับเราก็เลยแบบว่าหยิบผักตบชวาขึ้นมาเป็น product เรานะครับซึ่งเราก็คิดต่อว่าโอเคเรามีผักตบชวาและเรานำไปทำอะไรต่อดีที่เรา research มาครับก็ตลาด pet parent ตอนนั้นกำลังมาครับก็เราก็เลยคิดว่าเราอยากนำผักตบชวาเนี่ยเกิดประโยชน์กับตรงนี้ครับก็คิดว่านำมาทำเป็นของเล่นของใช้สัตว์เลี้ยงน่าจะดีครับก็เลยหยิบมาเป็นที่ลับเล็บแมวจากผักตบชวาครับ
แบรนด์ Merry Cat ของเรานะครับเป็นแบรนด์ของใช้แมวจากผักตบชวาอย่างที่บอกไปครับโดยจุดเด่นของเราคืออย่างแรกคือการถอดเปลี่ยนได้ครับโดยจุดประสงค์ก็คือเราพบว่าของเล่นแมวส่วนใหญ่เวลามันพังครับมันก็จะต้องทิ้งทั้งอันซึ่งชิ้นหนึ่งก็มีมูลค่าค่อนข้างสูงครับแต่ว่าเราเลยทำให้แบรนด์ของเราเป็นสามารถถอดเปลี่ยนตัวปลอกผักตบชวาที่ลับเล็บได้เพราะว่าเวลาพังครับมันจะพังที่ส่วนนี้ซึ่งเวลาเปลี่ยนเราเปลี่ยนแค่ส่วนนี้ซึ่งอย่างแรกเลยเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับผู้บริโภคและก็ลูกค้าได้ครับจุดเด่นที่2ก็คือเราออกแบบมาให้มีการเลือกแบบได้เองครับในส่วนของลักษณะของฝาและก็ฐานครับซึ่งจะมีลักษณะของการเป็นเท้าแมวนะครับตูดแมวแล้วก็หน้าแมวครับซึ่งในส่วนนี้จะทำให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของลูกค้ามากขึ้นแล้วก็ความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันสามารถ custom ได้นั่นเองครับเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับเราเลือกที่จะใช้วัสดุธรรมชาติคือเป็นไม้แท้ครับแล้วก็เป็นผักตบชวาแท้จากธรรมชาติ
ตัวโครงไม้นะครับก็ไม้ที่เราใช้เนี่ยไม่ได้ตัดมาเพื่อทำเป็นโครงเลยนะครับคือเราใช้เศษไม้ที่เหลือจากการทำเฟอร์นิเจอร์นะครับนำเศษไม้ที่เหลือเนี่ยมาตัดเป็นรูปทรงต่างๆที่เราออกแบบไว้ครับให้ขึ้นโครงตาม product ครับ
ซึ่งในส่วนนี้จะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจที่จะซื้อและก็คุ้มค่าที่จะใช้ครับว่าของเราไม่มีสารพิษแน่นอนแล้วก็น้องแมวก็จะไม่เป็นสารพิษไม่มีภัยอันตรายแน่นอนครับแล้วก็เรื่องของฝุ่นครับเนื่องจากว่าฝุ่นที่เกิดจากเชือกที่เป็นที่ลับเล็บปกติครับมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแมวเองหรือคนที่เป็นภูมิแพ้เองหรือว่าโรคเกี่ยวกับปอดเองก็จะสามารถมีความปลอดภัยในการใช้มากขึ้นครับ
ครับโดยกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับก็จะเป็นผู้บริโภคที่เลี้ยงแมวเนาะก็รักสัตว์เลี้ยงและความชอบในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมเพราะว่า product ของเราก็ทำจากวัสดุธรรมชาตินะครับมีชาวต่างชาติด้วยเพราะว่าแบรนด์ของเราเนี่ยจากการที่เราไปออกบูธมาก็มีทั้งคนจีนทั้งฝรั่งอะไรเข้ามาให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะครับผม
สำหรับกลุ่มชาวต่างชาตินะครับเราค้นพบว่าชาวต่างชาตินิยมที่จะชอบแบบเป็นลายถักลักษณะของแบบว่าแบบความเป็นไทยครับเพราะว่าลักษณะนี้แบบว่าชาวต่างชาติค่อนข้างชอบแล้วก็นิยมที่จะซื้อแบบไปฝากหรือไม่ก็ซื้อไปใช้เองเนื่องจากพอเป็นไม้แท้เป็นลายถักผักตบชวาเนี่ยครับมันก็คล้ายๆกับลักษณะของตะกร้าสานที่แบบเป็นความเป็นไทยเหมือนกันก็เป็นที่นิยมในชาวต่างชาติเช่นเดียวกันครับ
ครับโดยปลอกที่ลับเล็บแมวของเราครับก็เป็นปลอกที่สานมือนะครับเป็นงาน handmade ทำถักเรียกว่าลายรวงข้าวครับเป็นชุมชนชวาสานบ้านกูบที่จังหวัดอยุธยาครับเป็นผู้สานเองกับมือเลยนะครับเราก็มี product เสริมด้วยก็เป็นลูกบอลนะครับที่เล่นได้ทั้งน้องหมาแล้วก็น้องแมวเลยครับซึ่งสานจากผักตบชวาเช่นเดียวกันครับโดยลูกบอลของเราเนี่ยเรา ก็จะมี packaging ให้ด้วย
มีหูหิ้วในการจับครับซึ่งตัวหูหิ้วก็เป็นผักตบชวาสานเช่นเดียวกันครับออกแบบให้เวลาถือลักษณะของการถือง่ายๆแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ในการถือด้วยครับ โดยชุมชนก็ได้มีการสานผักตบชวาให้เป็นตะกร้าอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับชุมชน แต่ว่าเราก็เข้าไปทำงานกับชุมชนในการต่อยอดมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่รับเล็บแมวเป็นปลอกสานผักตบชวาครับแล้วก็เรามีการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นลูกบอลผักตบชวาครับเรียกว่า Merry Ball นะครับอันนี้เป็นการสานมือเช่นเดียวกันทุกๆอย่างตรงนี้เป็นการสานมือทั้งหมดนะครับซึ่งก็เป็นการสร้างมูลค่าแล้วก็ทำให้ชุมชนที่เป็นที่รู้จักมากขึ้นตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการที่แบบเราคิด product ใหม่ออกมาครับว่าเราจะอยากจะทำเป็นตัว product อะไรที่เป็น concept คือการถอดเปลี่ยนได้แล้วก็เป็นจากผักตบชวาครับซึ่งก็เคยมีไอเดียที่เคยคิดไว้ก่อนหน้านี้ว่าเป็นลักษณะของอุโมงค์แมวไหมหรือเป็นลักษณะคอนโดแมวจากผักตบชวาครับซึ่งมันก็สามารถต่อยอดไปได้อีก ซึ่งเราก็มีการมองว่าในอนาคตอาจจะเป็นของใช้แมวที่เป็นทุกอย่างเลยแต่เป็นผักตบชวาครับในอนาคต
ถ้าทุกคนสนใจนะครับ ก็สามารถไปติดตามเราได้ที่ Merry Cat Official นะครับ ทั้ง IG แล้วก็ TikTok รวมถึง Facebook ด้วยครับ ก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ Merry Cat Official ครับ
ครับโดยแบรนด์ Merry Cat ของเราก็จริงๆก็เป็นแบรนด์น้องใหม่เนาะแบบว่าเกิดขึ้นมาได้ไม่ถึงปีด้วยซ้ำเราก็มองว่าเราเป็นธุรกิจเพื่อสังคม โดยเป็นจุดเล็กๆในสังคมนี้ครับที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ต้องการที่จะลดจำนวนผักตบชวา แล้วก็สร้างมูลค่ามันให้เพิ่มมากขึ้นถ้าทุกคนสนใจของใช้แมวของเล่นแมวจากผักตบชวาครับที่เป็นแบรนด์ที่รักสิ่งแวดล้อมนะครับก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับก็เราเป็นแบรนด์เล็กๆในสังคมที่ต้องการจะเปลี่ยนโลกใบนี้ครับ